สวัสดีครับพบกับรายการสายตรง Insight นะครับเรียกว่าวันนี้สายตรง Insight จะมาเจาะลึกนะครับธุรกิจของบริษัท Pioneer Motor หรือว่าหุ้น PIMO เองนั้นเรียกว่าดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายมอเตอร์นะสำหรับเครื่องปรับอากาศนะมอเตอร์กำลัง สำหรับอุตสาหกรรมและเครื่องสูบน้ำนะปั๊มหอยโข่งและมอเตอร์สำหรับสระและสปานะเรียกว่าแบ่งเป็นการผลิตตามคำสั่งนะหรือว่าตามเรียกว่าตามจ้างการผลิตหรือว่า OEM นั่นเองและการผลิตการจำหน่ายภายใต้แบรนด์หรือว่าตราสินค้าของ Pioneer Motor นะซึ่งเป็นตราสินค้าของ บริษัทนะซึ่งด้วยผลงานของ PIMO ต้องบอกเลยว่านะเรียกว่าครึ่งปีแรกทำกำไรนะเรียกว่ากว่า30ล้านบาทนะเรียกว่ามากกว่าทั้งปีของปี62ที่มีกำไรนะถึง 28.48 ล้านบาทในขณะปีทั้งปีของปี61มีกำไรสุทธินะครับ 16.50 ล้านบาทปี60นะครับมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 23.47 ล้านบาทในขณะที่ปี59นะหรือว่า259 PIMO เองมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 40.36 ล้านบาทนะเรียกว่า ด้วยผลประกอบการตัวเลขกำไรนะเรียกว่าครึ่งปีแรกนะมีความโดดเด่นนะเรียกว่าเราจะมาสัมภาษณ์คุณวสันต์นะอิทธิโรจนกุลกรรมการผู้จัดการบริษัท Pioneer Motor จำกัดมหาชนหรือว่า PIMO นะจะมาไขข้อข้องใจดูที่ว่าเอ๊ะว่า ทำไม ธุรกิจของ PIMO ค่อนข้างแบบว่าดีแล้วก็สวนกับกระแสของการที่เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในซึ่งต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาจนถึงณล่าสุดเกมหุ้น ของ PIMO เองก็ถือว่ามีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองนะเรียกว่าหุ้นคึกนะธุรกิจก็กำลังแบบว่าคักคักคึกคักจริงๆธุรกิจนี้นะครับยังไม่ต่อสายไปถึงคุณวสันต์อิทธิโรจนกุลกรรมการผู้จัดการบริษัท Pioneer Motor จำกัดมหาชนสักครู่ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวสันต์ครับนี่คือรายการสายตรงอินไซด์นะครับเมื่อครู่นี้ผมเกริ่นให้กับผู้ชมรายการได้รับฟังว่าผลกำไรของ PIMO เองนะเรียกว่าครึ่งปีแรกนี่กำไรกว่า30ล้านบาทเรียกว่าโอ้โหชนะกันแบบว่า3ปีที่ผ่านมาเรียกว่า ในขณะที่ปี59นี่กำไร40กว่าล้านคิดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบสุดปังของ PIMO อยากให้คุณวสันต์ช่วยอัปเดตนะครับว่าครึ่งปีแรกของ PIMO เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้นะฮะเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกว่าตั้งแต่แรกเนี่ยตอน PIMO เราเข้าตลาดใหม่ๆเนี่ยกำไรเราสักประมาณ40กว่าล้าน แล้วปีต่อมาเลยเราก็ลดลงมาเหลือ20กว่าล้านสาเหตุที่ลดลงเพราะว่า
ครับผม
ลูกค้าของเราเนี่ย นะฮะพอ เห็นเราพอมีกำไรก็พอ ต่อรองราคานะฮะจำนวนมากขึ้นขอลดราคาแล้วก็มันก็เป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ
อืมครับผม
นะฮะด้วยการเอา volume เข้ามาแล้วก็ขอต่อรองราคาแล้วก็ ถ้าเราไม่ขายก็เข้าไปหา competitor เราอะไรประมาณนั้นซึ่ง มันก็เลยทำให้ผลกำไรผลประกอบการของ PIMO เนี่ยมันตกลงมาอยู่เรื่อยๆจากกำไร40กว่าหรือกำไร20กว่าแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเหลือกำไร10กว่า นะครับตอนนั้นเนี่ยเราก็มีการคุยกันภายในบริษัทว่าเฮ้ยถ้ามันเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยอนาคต PIMO เนี่ยมันคงจะไม่ดี อีกประการหนึ่งเนี่ยนะฮะ PIMO เนี่ยเราทำมอเตอร์ AC หรือกระแสไฟสลับซึ่งไอ้มอเตอร์กระแสไฟสลับเนี่ยมันมีมาในโลกนี้เนี่ยนานมากแล้วนะฮะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2นะฮะแล้วก็มีพัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
นะฮะจนกระทั่ง ถึงเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยการพัฒนาการของมอเตอร์ AC เนี่ยก็ไม่มี นะฮะ
ครับผม
ก็มีมอเตอร์ตัวใหม่เราเรียกว่า DC มอเตอร์หรือกระแสไฟตรง นะฮะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นมอเตอร์แบบใหม่ ข้อดีของมอเตอร์ DC ก็คือ มันประหยัดไฟฟ้ามากกว่า AC เยอะเลย นะฮะซึ่งมันก็มาตรงกับเทรนด์ของโลกที่ว่าเราต้องการกระแสไฟฟ้า นะครับ ตอนปี 2560 นะฮะไพโอเนียก็เลยตัดสินใจไปซื้อบริษัทหนึ่งชื่อ VSM ซึ่งเขามีเทคโนโลยีเรื่อง BLDC นะฮะสำหรับทำสระว่ายน้ำ ตอนที่เราซื้อตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าไอ้เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขายได้ไหมเพราะราคาเนี่ยมันแตกต่างกันมากเลย
ครับผม
นะฮะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นมอเตอร์ AC เนี่ยราคา1แรงม้าที่เราขายกันอยู่ทั่วๆไปเนี่ยคือ45เหรียญ นะฮะขณะที่ต้นทุนเราเนี่ยประมาณสัก33นะฮะเราจะขายไปอเมริกานี่อเมริกาไม่ซื้อเรา
ครับผม
บอกว่าจีนเนี่ยซื้อขายอยู่เนี่ย31 32เท่านั้นเอง
โอ้โห
ซึ่งจีนเนี่ยขายขาดทุน ที่เราก็สงสัยเอ๊ะแล้วจีนมันขายขาดทุนมันทำได้ยังไงปรากฏว่าพอเราไปศึกษามาเราก็พบว่ารัฐบาลจีนเนี่ยนะฮะ
อืม
subsidize หรือส่งเสริมให้บริษัทในประเทศจีนเนี่ยส่งออกนะฮะซึ่งไอ การช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยเขาให้ถึง 16.7% ขณะที่เราบริษัทไทยเนี่ยรัฐบาลไทยไม่ได้ช่วยเหลือเราเยอะขนาดนั้น นะฮะก็มีมุมน้ำเงินให้เราบ้างนิดหน่อยนะฮะ
ครับผม
0.25% ซึ่งมันเทียบไม่ได้เลยกับ 16.7% ที่รัฐบาลจีนให้
อืม
นะฮะเราก็เลยคิดว่าถ้างั้นเนี่ยเราต้องหันไปหาไอ้มอเตอร์ที่มีเทคโนโลยีตัวนี้ นะฮะ
ครับผม
ซึ่งอย่างที่เรียนนะฮะมอเตอร์ AC เนี่ยมัน45ตัวนี้มัน160ตอนนั้นเราก็หนักใจไม่รู้มันจะขายได้ไหม
อืมครับผม
นะฮะถ้ามันจะขายได้มันมีอย่างเดียวอย่างภาครัฐต้องมาบังคับ ว่า ต่อไปนี้นะต้องใช้ซึ่ง พอปีต่อมาเนี่ยปี61เราก็ได้ข่าวว่า ทาง ผู้ประกอบการปั๊มน้ำสระว่ายน้ำก็ดีมอเตอร์ก็ดีนะฮะองค์การ NGO ก็ดีเขารวมเป็นกลุ่ม นะฮะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยไปยื่นให้กับกระทรวงพลังงาน
ครับผม
นะฮะ แล้วแจ้งทางกระทรวงพลังงานของสหรัฐอเมริกาบอกให้ เอามอเตอร์ BLDC ตัวนี้เนี่ย แทนที่จะเป็นภาคสมัครใจนะฮะให้มาเป็นภาคบังคับ
อื
แล้วขอให้เป็นภาคบังคับในวันที่เดือนตุลาปี
ม
2021 เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะฮะผมก็ได้ข่าวจากทางอเมริกาว่ากฎหมายตัวนี้เนี่ยที่ยื่นไปเมื่อปี 2561 นะฮะตกลงผ่านละ ผ่านสภาคองเกรสของเขาเรียบร้อยแล้วแล้วจะประกาศเป็นผลบังคับใช้ในปีหน้านะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาตอนนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยปี 63 เนี่ยจนกระทั่งถึงกรกฎาคมปี 64 เป็นช่วงที่ให้ผู้ประกอบการในสหรัฐเนี่ยได้ระบายมอเตอร์ AC ที่เขามีในสต็อกออกไปซะก่อนนะฮะก่อนที่มอเตอร์ BLDC มันจะมาถูกมา บังคับใช้ นะฮะด้วยอานิสงส์ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ทำให้มอเตอร์ BLDC เนี่ยที่ Pioneer ผลิต เราเรียกง่ายๆว่าสินค้าที่เราผลิตเนี่ยเป็นสินค้าที่เป็นเชื้อชาติอเมริกัน แต่หาสัญชาติไทย ได้มีโอกาสส่งเข้าไปขายในอเมริกาครับ
อื
นะฮะแล้วเราก็คิดว่าด้วยตัวนี้เนี่ย
ม
ตลาดเนี่ยมันใหญ่ ผู้เล่นเนี่ยมันลดน้อยลงเยอะนะฮะจากจำนวน100กว่าราย มันจะอยู่ต่ำ10รายในเวลานี้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มีเป็น
ครับผม
opportunity แล้วก็พูดง่ายๆตอนนี้ Pioneer เรากำลังเปลี่ยนแพลตฟอร์มการเล่นจากเทคโนโลยีที่ล้าสมัยเทคโนโลยีที่มัน mature แล้ว นะฮะคือ AC Motor เนี่ยย้ายมาหา BLDC โดยผมก็บอกกับทีมงานว่า ตอนนี้เนี่ยเรามี BLDC แค่หนึ่งรุ่น นะฮะต่อไปโลกเนี่ยต้องเปลี่ยนมาเทรนตัวนี้หมดเพราะว่าโลกต้องเปลี่ยนเป็นเกิด ประหยัดไฟฟ้า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมอเตอร์ตัวอื่นๆที่เป็น BLDC เนี่ยเราอยากจะผลิต นะฮะตอนนี้เนี่ยก็ผมก็มีให้เอาเงินเนี่ยสนับสนุนให้ทีม R&D ของบริษัท นะฮะพัฒนา BLDC เพื่อ อนาคตข้างหน้าอีกต่อไปว่าเราจะต้องก้าวเข้าไปหา innovation นะฮะนวัตกรรมใหม่ๆซึ่งทันกับคู่แข่งแล้วอยู่เหนือคู่แข่งให้ได้ นะฮะแทนที่จะไปแข่งกับคู่แข่งขันจากประเทศจีนหรือประเทศไทยก็ดีด้วยเรื่องของราคา คุณขาย300ฉันขาย280คุณขาย280ฉันขาย260ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ การเจริญเติบโตหรือความยั่งยืนของบริษัทเนี่ยมันจะไม่มี นะฮะบริษัทก็จะ
ครับผม
พอมีกำไรก็จะต้องโดนลดลงด้วยการแข่งขันประเภทนี้ผมก็เลยบอกเด็กว่าต่อไปเนี่ยเราต้องแข่งขันกับคู่แข่งด้วยในเชิงของนวัตกรรม มากกว่าเรื่องของราคาเพราะฉะนั้นเราจะต้องก้าวเข้าหานวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็ พัฒนาให้ทันกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปครับ นะฮะ
อืมครับผม
ครับ
นะฮะเรียกว่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ออเดอร์ของ ไพโอเนียนะฮะเราคุยกันถึงไตรมาส 3กับไตรมาส 4เนี่ย ตอนนี้เนี่ยไตรมาส 3ก็เป็นช่วง high season สำหรับไพโอเนียในทุกๆปี
ครับผม
นะฮะ ปีนี้เนี่ยก็เป็นเช่นกันนะฮะออเดอร์ที่มาเนี่ยในเดือน7 8 9ตอนนี้เราเต็มหมดนะครับแล้ว
อืม
ดีกว่านั้นก็คือออเดอร์ที่มาในเดือน 10 11 12ก็เต็มแล้วเช่นกัน
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของปีนี้เนี่ย ไพโอเนียมอเตอร์คงจะ เขาเรียกบริหารจัดการทางด้านการผลิตให้การผลิตมีต้นทุนที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด นะครับ
ครับผม
สำหรับในปีหน้านะฮะในปีหน้าเนี่ยเราก็คงจะเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นจากปีนี้ นะฮะเพราะฉะนั้น เราจะเจริญเติบโตเนี่ยนะฮะอันที่หนึ่งเนี่ยมอเตอร์ปั๊มน้ำซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีลูกค้ารายใหญ่ในประเทศรายหนึ่งก็ได้แจ้งมาแล้วว่าเขาต้องการที่จะเพิ่มกำลังผลิตมอเตอร์ปั๊มน้ำส่วนนี้ที่เขาทำให้เราทำอยู่ นะฮะแต่ผู้เดียว ให้เราเพิ่มจำนวนผลิตเนี่ยอีก 40% ซึ่งตอนนี้เนี่ยไพโอเนียก็กำลัง
โอ้
ดูว่าส่วนที่เป็นคอขวดในการผลิตส่วนที่ เราก็จะเพิ่มประสิทธิภาพได้เนี่ยมันในส่วนไหนแล้วเราก็จะลงทุนเพื่อการผลิตจำนวนเพิ่มขึ้นในปีหน้าให้กับลูกค้ารายนี้ อันที่สองก็คือมอเตอร์สระว่ายน้ำที่จะไปอเมริกา นะฮะปัจจุบันนี้เนี่ยไพโอเนียเรามีกำลังผลิตประมาณ50ลูกต่อวัน นะฮะถ้าทำโอทีด้วยก็ประมาณสัก70ลูกต่อวัน
อืม ครับผม
นะฮะเราก็มีแผนว่าเราอยากจะเพิ่มกำลังผลิตส่วนนี้จาก50ลูกต่อวัน ให้เป็น400ลูกต่อวัน
โอ้โห
แต่การเพิ่มเนี่ยจาก50ไป400เนี่ยทันทีเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ครับผม
นะฮะเพราะว่ามัน พนักงานเนี่ย มันจะถูก train ไม่ทันแล้วถ้าทำแล้วมอเตอร์มันมีปัญหาเรื่องคุณภาพส่งออกไปขายต่างประเทศเราเนี่ย
อืม
เราจะเสียชื่อเราจะเรียกกลับไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะเริ่มเป็นเฟสๆนะฮะ
อืม ครับผม
จาก 50เนี่ยเราจะขยายไปสักประมาณ101ถึง120ลูกต่อวัน นะฮะเรามีเป้าหมายว่าอยากให้มันเสร็จสิ้นเนี่ยภายในเดือนธันวาคมปีนี้ เราก็พยายามให้มันเกิดยอดขายในไตรมาสหนึ่งในปีหน้านี่ก็คือส่วนที่จะเพิ่มในส่วนของ BLDC นะฮะ
อืมครับผม
สำหรับทางด้านมอเตอร์แอร์นะฮะมอเตอร์พัดลมนะฮะ ของตอนนี้เราก็จะ มีโอกาสสูงเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่จะได้ลูกค้ารายใหม่ นะฮะจากทางประเทศอเมริกาซึ่งเป็นลูกค้าที่ทำ ไอ้พัดลมขายอยู่ในอเมริกาปัจจุบันนี้เราขายเขาอยู่2รุ่นนะครับ
ครับผม
มีความเป็นไปได้สูงเลยว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะเพิ่มจาก2รุ่นเนี่ยเป็น5รุ่นให้เรา นะฮะเพราะฉะนั้นกำลังผลิตส่วนนี้เนี่ยก็คงจะเพิ่มขึ้น นะฮะ แล้วก็การเพิ่มอันสุดท้ายก็คือ เรามีไอ้ตัวเขาเรียกว่าปั๊มน้ำไดโวนะฮะแล้วก็มอเตอร์กำลังซึ่งขายภายใต้แบรนด์ไพโอเนีย
อืม
ไปยังร้านค้า ทั่วไปในประเทศซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยไพโอเนียก็มีร้านค้าในมือเนี่ยประมาณสัก600-700ราย
ครับผม
แล้วก็จะมีแผนเนี่ยจะเพิ่มจาก600-700เนี่ยเป็น800ถึง 1,000 รายในปีหน้า แล้วเราก็จะเอาสินค้าเนี่ยเพิ่มเข้าไป นะฮะจากเดิมที่เราทำปั๊มหอยโข่งทานโทษนะทำปั๊มไดโวอย่างเดียว
อืม <laughs> ครับผม
เราก็จะเพิ่มปั๊มหอยโข่งเข้าไปนะฮะเพิ่มมอเตอร์กำลังเข้าไปเพื่อให้ยอดขายในส่วนนี้โตขึ้นเช่นกันครับ
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นแผนในปีหน้าที่เราจะ growth หรือเจริญเติบโตของบริษัทก็คงจะเป็นไปด้วยสินค้าใน4หมวดครับพี่ประสิทธิ์ครับ
ครับผมนะฮะในส่วนที่บอกว่าเราจะเพิ่มกำลังการผลิตที่บอกว่าปัจจุบันเราทำ50ลูกต่อวัน
ครับ
นะฮะเราจะเพิ่มแบบทางเป้าหมายเราคือ400ลูกต่อวันแต่ว่าคือเราจะได้เห็นว่ามันสัก101ถึง120ในภายในสิ้นปีเนี้ยตรงจุดนี้เราต้องใช้เงินแบบว่าลงทุนไหมครับต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ครับคุณวสันต์ครับ
ครับ ครับ เรา budget ไปแล้วครับ26ล้านนะฮะ26ล้านนี่รวมหลายๆอย่างรวมทั้ง robot แต่ถ้าในส่วนของ BLDC จริงๆเลยเนี่ยใกล้ๆ20ล้านครับ นะฮะ
อืมครับผม
ซึ่งได้การเงินเวลานะฮะแล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวเพิ่มต่อเราก็คงจะต้อง budget เงินเพิ่มขึ้นครับ นะฮะเพียงแต่ว่าสถานที่โรงงานเนี่ยเรามีพร้อมแล้ว นะฮะสร้างเอาไว้เผื่อเรียบร้อยแล้ว
อืมปัจจุบันนี้เรามีกำลังการผลิตหรือว่ามีคน เนี่ยจำนวนมากน้อยแค่ไหนครับคุณวสันต์ครับ
ตอนที่เราเข้าตลาดใหม่ๆเนี่ยนะฮะเรามีพนักงานเนี่ย390นะฮะ390คนdirect labor ปัจจุบันเนี่ยจาก390เราลดน้อยลงนะ เราลดลงเหลือประมาณสัก310คนโดยประมาณ
อืมครับผม
นะฮะบวกลบนิดหน่อย310คน เพราะว่าเราเอาเรื่องของ automation มาช่วยเราเอาเรื่องของหุ่นยนต์มาช่วยยกตัวอย่างเช่น ลายฉีดอลูมิเนียมนะฮะเรามีอลูมิเนียมเนี่ยที่เป็นเตาหลอมอลูมิเนียมซึ่งมี อุณหภูมิประมาณสัก700องศา คนเข้าไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยทำงานกับอุณหภูมิ700เนี่ย สัก45นาทีเราต้องให้เขาพัก
อืมครับผม
นะฮะ อะไรอย่างนี้เนี่ยตอนหลังผมก็เอาเป็นหุ่นยนต์ไปใส่ นะฮะและให้หุ่นยนต์เนี่ยเป็นตัวที่ยืนติดกับเตาเลยโดยเราเอาหุ่นยนต์ที่มีทนความร้อนสูงไปยืน เพราะฉะนั้นมันทำงานได้ตลอด24ชั่วโมงโดยไม่ต้องหยุด ขณะที่คนเนี่ยก็ยืนห่างๆนะฮะจะไปธุระคนคนหนึ่งแทนที่จะดูแค่เครื่องหนึ่งตอนนี้คนคนหนึ่งก็ดู2เครื่อง3เครื่องอะไรประมาณนี้ฮะตรวจเช็คว่าสินค้าออกมาแล้วมีปัญหาหรือเปล่า
อืม ครับผม
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้ความร้อนนะฮะก็ทำให้ชีวิตการทำงานของพนักงานมีความสุขขึ้น นะฮะแล้วก็ประสิทธิภาพในการผลิตมากขึ้นครับ นี่คือสาเหตุที่เราลดคนลงด้วยครับ
อืมครับผมนะฮะเอ๊ะในเรื่องพูดถึงเรื่องของตัวสินค้าเองอะไรเองในแง่ของตัวของราคาวัตถุดิบในปีนี้เองเทียบกับปี62เองนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณวสันต์ครับ
ครับ ครับ ปีนี้กับปี62เนี่ยราคาวัตถุดิบณวันนี้ใกล้เคียงกัน นะฮะตอนต้นปีมกราคมเนี่ย
อืม
ประมาณสัก 4,000 กว่าเหรียญต่อตันทองแดงนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบหลัก
ครับผม
นะฮะตอนนี้เนี่ยก็ 5,000 เศษ นะฮะ 5,000 เศษซึ่งก็เทียบเท่ากับปี 62 เพราะฉะนั้นในสถานการณ์ของวัตถุดิบเนี่ย ระหว่าง 4,000 ถึง 6,000 เหรียญเนี่ยต่อตันเนี่ยผมถือว่าเป็นวัตถุดิบที่ปกติ เช่นเดียวกันกับอัตราแลกเปลี่ยนครับ นะฮะอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยถ้าอยู่ที่31ไปถึง33เนี่ยผมถือว่าเป็นจุดที่ไพโอเนียเรา
ครับครับผม
happy กับอัตราแลกเปลี่ยน นะฮะเพราะว่าราคาที่เรา quote เราเสนอลูกค้าไปเนี่ยเรา based on US ดอลลาร์เท่ากับ31นะฮะถ้า US ดอลลาร์มากกว่า33เราต้องลดราคาให้ลูกค้า เช่นกันถ้า US ดอลลาร์ต่ำกว่า
อืม
29.50 นะฮะเราสามารถปรับขอขึ้นราคาลูกค้าได้ คราวนี้ถ้าเราทำราคาที่3เบ็ดแล้ว US ลงไปที่สัก30 บาทเนี่ยเราก็ปรับราคาลูกค้าไม่ได้เราก็ต้องขาดทุนกำไร นะฮะขาดทุนกำไรไปเรื่อยๆแต่ขณะเดียวกันถ้ามันสูงกว่า3เบ็ด เราก็มีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนครับ
อืมครับผมเรียกว่าดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าดู
พี่ประสิทธิ์ครับครับ
exchange rate ถ้า31บาทถึง33บาทเป็นจุดที่ว่าแบบไพโมเองเนอะ
ไพโอเนียครับ happy ครับ
ไพโอเนียเนี่ย happy
ครับ
นะฮะเรียกว่าก็มีความป้องกันความเสี่ยงกันอยู่แล้วตรงจุดนี้
ถูกต้องครับผม
ครับผมนะจะเห็นได้ว่าเท่าที่คุยกับคุณวสันต์มานะฮะเห็นได้ว่าพยายามที่จะ ลุกตลาดแล้วก็เหมือนกับตลาดสหรัฐเองหรืออเมริกาเองเนี่ยโอ้โหเป็นตลาดที่ใหญ่
ครับ
นะฮะตรงจุดนี้ถือว่าสัดส่วนเองเนี่ย เทียบกับอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับคุณวสันต์ครับ
คืออย่างนี้นะฮะ พี่ประสิทธิ์ครับ เพื่อให้ท่านผู้ฟังเนี่ยเข้าใจมากขึ้นนะครับคือสาเหตุที่รัฐบาลอเมริกันหรือกระทรวงพลังงานของอเมริกันเนี่ยเขาออกจดกฎหมายฉบับนี้ออกมาเพราะมันประหยัดไฟลงไปเยอะ
ครับผม
นะฮะในคอลัมนิสต์เนี่ยที่เขาเขียนในนิตยสาร Pool and Spa ที่อเมริกาเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่าอัตราการประหยัดไฟเนี่ยนะฮะของมอเตอร์ หนึ่งลูกต่อปีคือประมาณ550เหรียญ เพราะฉะนั้นไอ้มอเตอร์เราเนี่ยที่ขายแพงขึ้นเนี่ยประมาณ100เหรียญเนี่ยนะฮะไม่มีผล นะฮะก็คือเขาสามารถปีเดียวเขาก็คุ้มทุนแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นข้อที่1คือประหยัดไฟ
ครับผม
ข้อที่2เนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันอุตสาหกรรมปั๊มสระว่ายน้ำในประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่ให้ประเทศคู่แข่งเข้ามาแข่งได้เขาเขียนไว้อย่างนี้ชัดเจนเลยซึ่งก็แปลว่าเขาต้องการป้องกันอุตสาหกรรมสระว่ายน้ำเนี่ย จาก สินค้าจีนที่เข้ามาตี นะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจำเป็นต้องออกกฎหมายฉบับนี้ออกมานะฮะโดยมุมมองผมเนี่ยคนที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมสระว่ายน้ำในประเทศอเมริกาเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ราวๆ
อื ม
500,000 ถึง 1 ล้านคน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าการเมืองในอเมริกาเนี่ยนะฮะทรัมป์จะเป็นประธานาธิบดีต่อ หรือโจไบเดนมาเป็นประธานาธิบดี ผมก็เชื่อว่านโยบายส่วนนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง
อืมครับผม
นะฮะก็คงจะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านของเขาเรียกว่า demand side นะฮะหรือความต้องการของปั๊มไอ้สินค้าประเภทนี้เนื่องจากว่าการแข่งขันไม่ได้สูงเหมือนเดิมแล้ว ผมก็เชื่อว่าเรามีโอกาสที่จะ มีความต้องการสินค้าตัวนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นในสหรัฐ เป็นลำดับ และผมก็มั่นใจต่อไปว่าเมื่อสหรัฐเอามาบังคับใช้ในปีหน้าและต่อไปเนี่ยในยุโรปก็ดี ในออสเตรเลียก็ดีในแคนาดาก็ดีก็จะเอากฎหมายฉบับนี้เนี่ยมาใช้เช่นกัน แต่นั้นเนี่ยเขาคงจะใช้ด้วยเรื่องของการประหยัดพลังงานเพราะมอเตอร์สระว่ายน้ำเป็นอะไรที่มันกินไฟค่อนข้างเยอะ
อืม ครับผม
นะฮะถ้าได้มอเตอร์ตัวนี้ไปมันก็ประหยัดไฟนะฮะ
อืม
ครับ
ครับผมเอ๊ะปัจจุบันนี้สัดส่วนยอดขายในประเทศเองกับต่างประเทศเองของ Pioneer Motor นี้เป็นยังไงบ้างครับคุณวสันต์ครับ
ตอนที่เราเข้าตลาดใหม่ๆเนี่ยนะฮะสัดส่วนคือ export 28% ณ วันนี้เนี่ย export เราประมาณ 46 ครับ
โอ้โห
นะเรา 46 ถึง 48 ซึ่งปีหน้าผมเชื่อว่ามันจะกระโดดไปเป็น 50 กว่า หรือ 60% เลยในปีหน้า
อืม อือหือ
ครับ
เรียกว่าขยายแบบว่าเติบโตแบบว่า แหม่เรียกว่าก้าวกระโดดเรียกว่าก้าวกระโดดจริงนะคุณวสันต์ในจุดเนี้ย
เปลี่ยนฐานในการเล่นครับพี่ประสิทธิ์ครับเปลี่ยนฐานจากสินค้าที่มันโอแฟชั่นแล้วมาหาสินค้าที่มันใหม่แล้วมันมีเทคโนโลยีแล้วสำคัญกว่านั้นนะครับพี่ประสิทธิ์ ไอ้ตัว BLDC ที่ Pioneer มีลิขสิทธิ์อยู่ตรงนี้เนี่ย เรามี patent นะฮะคุมเราไปอีก12ปีนับจากวันนี้
โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผลิตในประเทศจีนก็ดี
้
ประเทศไทยก็ดีหรือประเทศไหนก็ดีถ้าผลิตแล้วส่งไปขายอเมริกา ทาง partner ของที่อเมริกามีหน้าที่ฟ้องร้อง นะฮะฟ้องร้องเสร็จชนะความเมื่อไหร่
อืม
นะฮะไพโอเนียจะได้ส่วนแบ่ง 40% โดยที่ไพโอเนียไม่ต้องเสียเงินไปจ้างค่าทนายต่อสู้นะฮะทาง partner ผมเขาจะเอาทนายไปต่อสู้แล้วหลังจากนั้นหักลบเหลือสุทธิเท่าไหร่เราก็แบ่งกัน
อืมครับผม
40-60 ครับ
อืม
นะฮะซึ่งมันก็มี patent ที่จะคุมเราไป 12 ปี นี่เป็นอะไรที่ทำให้เรามองว่า
นะเลย
เรากำลังมีธุรกิจที่มันยั่งยืนขึ้น
ครับผม
นะฮะครับ
แน่เห็นอย่างนี้แล้วต้องมองเลยว่าอนาคตของ PIMO หรือว่าไพโอเนียเนี่ยไม่ธรรมดานะคุณวสันต์นะ
ครับขอบพระคุณครับพี่ประสิทธิ์ครับคือพยายามเบนหาสินค้าที่มีเทคโนโลยีแล้วเราพยายามที่จะศึกษา
<laughs> ครับผมนะ
หรือซื้อเทคโนโลยีทำให้มันถูกต้องคือเราไม่เอาก๊อปปี้แล้ว นะฮะ
ครับผม
เราตอนนี้เนี่ยเราจะไปหาเทคโนโลยีที่ดีๆแล้วก็ทำแล้ว ไม่ต้องแข่งขันเรื่องราคามากไปเจาะตลาดพวก niche market อะไรพวกนี้นะฮะตอนนี้ก็กำลังทั้งหาแล้วก็ทั้งพัฒนาอีก2อย่างคู่กันเลยครับ นะฮะเพื่อให้มันไพโอเนียมีสินค้าที่มี high technology เนี่ยอยู่ ในกำมือให้มากที่สุดครับ
อืมครับผมรายได้ปีนี้ของ
ครับ
Pioneer Motor เองเนี่ยจะ growth เนี่ยประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับเทียบกับปี62ทั้งปีครับคุณวสันต์ฮะ
ผมว่าน่าจะอยู่ระหว่าง 5-10% นะฮะ
อืม
5-10% ราวๆนี้จากเดิมที่ผมตั้งเป้าหมายว่าเราจะ growth 20% นะฮะตอนนี้เราก็ปรับว่าเราคงไม่ได้ growth ขนาดนั้นละเพราะเนื่องจากว่าสินค้าเดิม นะฮะสินค้า AC ที่เรามีเดิมเนี่ยเช่นแอร์อะไรเนี่ยนะฮะพวกนี้เนี่ยมัน demand มันลดลงไปเยอะนะฮะ
อืมครับผม
ครับ
พูดไงว่าตัวรายได้รวมมันจะแบบลดลงก็จริงนะโตนิดหน่อยแต่ว่าถ้าดู margin หรือว่าดูกำไรต้องบอกว่ากำไรแบบเทพๆเลยใช่ไหมครับคุณวสันต์ฮะ
<laughs> ก็ไอ้เรื่องกำไรนั่นเป็นเรื่องที่สองนะฮะเราก็พยายามทำนะครับ
ครับผม
เพื่อตัวเองเพื่อผู้ถือหุ้นไพโอเนียทุกๆคน นะฮะเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนผมมองเรื่องของความยั่งยืนของธุรกิจเป็นหลักฮะ
ครับผม
เพราะว่าถ้ามันสมมติมันกำไรปีนี้แล้วปีหน้ามันวูบวาบอย่างนั้นเราก็ไม่เอา ปีหน้า ผมพยายามบอกพนักงานว่าปีหน้าเนี่ยเราจะต้องทำสถิติใหม่ให้ดีกว่าปีนี้ขึ้นไปอีก
โอ้จะ new high เลยเหรอฮะคุณวสันต์ฮะปีหน้าเนี่ย
<laughs> พยายามครับ
อื
พยายามครับ
ม ครับผมเพราะว่าครึ่งปีแรกเราก็ทำได้กว่า30ล้านนะเทียบกับเรียกว่าปี59นี่คงแบบน่าจะเป็นสถิติ
ครับผม
record ของตั้งแต่ตั้งกิจการมาหรือเปล่าครับคุณวสันต์ฮะ เป็น record ใหม่เปล่าฮะปีนี้
อาจจะเป็น record ใหม่นะฮะแต่คงจะไม่ใช่
อืม
record ที่ดีที่สุดเราจะต้องทำปี64ให้ดีกว่าปีนี้ฮะแล้วปี65ให้ดีกว่าปี64นะฮะเพราะเรายังมีอนาคตไอ้ตัวนี้ไปยาวฮะ
อืม ครับผม
ครับพี่สิ
นะฮะเห็นอย่างนี้แล้วผมเชื่อว่านักลงทุนก็หรือว่าผู้ถือหุ้นของ Pioneer Motor เองก็คงเห็นกำไรนะดูแล้วโอ้โหกำไรแล้วปันผลจะ เป็นยังไงฮะเทียบกับเงินฝากนี่มันจูงใจแบบให้แบบเข้าไปซื้อหุ้นไพโมเองแล้วก็ถือกอดเพื่อหวัง dividend yield ฮะตรงจุดนี้ฮะคุณวสันต์ฮะ
ครับ เรามีนโยบายปันผล 40% ครับพี่ประสิทธิ์ครับ
ครับผม
นะฮะก็คือไม่น้อยกว่า 40% ของกำไรสุทธิ นะฮะไอ้
อืมครับผม
ช่วงไอ้ เมื่อกลางปีเราก็มีประกาศปันผลระหว่างกาลนะฮะ ซึ่งไอ้ปันผลระหว่างกาลที่เราได้มาตรงนี้เนี่ยแล้วเราจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นซึ่ง XD ไปแล้วนะครับ ก็เป็นปันผลอะไรที่ไม่ต้องหักภาษีณที่จ่าย 10% นะฮะเพราะว่าเราได้
อืม
BOI
ครับผม
ในเรื่องของSolar Roof นะฮะได้ BOI ในส่วนของเครื่องจักร
อืม
Automation ก็ส่วนตรงนี้เนี่ยเราสามารถจ่ายปันผลกับให้กับผู้ถือหุ้นโดยไม่ต้องหักภาษี
ครับผม
10% ครับ
อืมครับผมแหมดูแล้วเนี่ยทั้งตัวของกำไรก็ทั้งดีตรงจุดนี้พูดง่ายๆว่าผู้ถือหุ้นเองสบายใจได้ใช่ไหมว่าแหมการที่เรามีการขยายธุรกิจเรามีการเติบโตเนี่ยไม่ต้องไป
ครับ ครับ
รบกวนผู้ถือหุ้นในเรื่องของการประกาศเพิ่มเวลาเราขยายแล้วเรามี cash flow เพียงพอหรือว่าแหล่งเงินกู้เพียงพอตรงจุดนี้หรือเปล่าครับคุณวสันต์ฮะ
ตอนนี้ เงินสดบริษัทเหลืออยู่ประมาณ100 กว่าล้านซึ่งคิดว่าเพียงพอในการขยายกิจการในปีหน้าค่อนข้างแน่นอน
ครับผม
นะฮะ ขณะเดียวกันทางธนาคารเนี่ยก็พร้อมให้กู้ นะฮะ
อืม
ซึ่งก็คิดว่าสำหรับการเจริญเติบโตของ Pioneer เนี่ยเรื่องเงินทองคงไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
อืมครับผม
นะครับ ครับ
อยากให้คุณวสันต์มีอะไรฝากไปถึงนักลงทุนนะแล้วก็ผู้ถือหุ้นของ Pioneer Motor หน่อยครับ
ครับผมคือ สิ่งที่ผมเน้นย้ำท่านผู้ฟังนะครับว่าสิ่งที่ผมออกมาชี้แจงให้ท่านผู้ฟังฟังเนี่ย ไม่ได้มีเจตนาในการปั่นหุ้นใดๆทั้งสิ้นนะฮะมาเล่าถึง fundamental ใหม่ๆนะฮะของ Pioneer ว่าเราย้ายฐาน นะฮะสิ่งที่เรากำไรมากขึ้นเนี่ยเพราะเราย้ายฐานการเล่นจากสินค้าที่มัน ค่อนข้างที่จะ old fashion แล้วแข่งขันกันเยอะมาอย่างสินค้าที่มันมีเรื่องของ innovation มีเรื่องของนวัตกรรม สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกท่านผู้ฟังได้ก็คือ เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาสินค้าใหม่ๆนะฮะที่จะก้าวทันโลกนี้แล้ว ถ้าเป็นไปได้เราอยากเป็นผู้นำ นะฮะแล้วก็พยายามทำให้บริษัท มีความยั่งยืน เจริญเติบโตมากขึ้น นะฮะผม บอกกับลูกๆหลานๆว่าผมไม่อยากเห็น Pioneer เนี่ยเป็นบริษัทระดับ100 ล้าน Market Cap อยากเห็นมันเป็นหลายๆพันล้าน นะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้ลูกๆหลานๆทุกคนเนี่ยนะฮะสืบสานต่องาน
อืม
วันหนึ่งถ้าผมไม่อยู่หรือว่าไม่ได้ทำแล้วเนี่ยลูกหลานเนี่ยก็จะได้มีแนวทางในการที่เดินที่ชัดเจน นะฮะมุ่งไปด้านของ fundamental ทำบริษัทให้มีผลประกอบการที่ดีโปร่งใส ตรวจสอบได้นะฮะแล้วก็เจริญเติบโตไปทุกๆปีครับ
ครับผมได้ครับผมทางรายการสายตรงอินไซต์ต้องขอขอบคุณคุณวสันต์อิทธิโรจนกุลนะฮะกรรมการผู้จัดการบริษัท Pioneer Motor ที่มาให้มุมมองมาให้วิสัยทัศน์ว่าเส้นทางของ Pioneer Motor เองอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยเป็นที่แบบว่าสดใสนะเรียกว่าเป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันขอบคุณมากครับคุณวสันต์ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ประสิทธิ์ครับขอบคุณท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือนะฮะเรียกว่าเป็นมุมมองเป็นวิสัยทัศน์นะของคุณวสันต์นะอิทธิโรจนกุลนะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมผู้ฟังในการสายตรงอินไซต์ต้องบอกเลยว่าเราจะได้เห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจนะการทำธุรกิจของ Pioneer Motor เองต้องบอกเลยว่า แหมฟังแล้วเนี่ยก็ต้องมานั่งศึกษามานั่งดูเส้นกงเส้นกราฟของ PIMO หรือว่าหุ้น Pioneer Group นะ Pioneer Motor เนี่ยให้ดีๆตรงจุดนี้นะสำหรับรายการ สายตรง Insight นะครับในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับผม